สวัสดีครับผมปื้มครับ วันนี้ก็ผมเพิ่งตื่นนะครับ ผมจะมาดูยายแหย่ไข่มดแดงครับหลังบ้าน ต้นมะม่วงครับ โอเค มาดูกันว่ายายผมจะแหย่ได้เยอะไหมรัง มันเยอะไหมผมก็ไม่รู้ โอเค มาดูกัน นี่ครับยายผมกำลังแหย่อยู่นะครับ ลายหังบ่ยาย ผมเปิดคลิปผมลืมว่ามันต้องใช้แนวนอน แต่ผมเปิดแนวตั้งเฉย ผมเพิ่งพลิก โอเค เหลือหลายหังก็ใหญ่ ไปใกล้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมดโขใส่ ลมเย็นมาก
อืมขึ้นขึ้น ตรงนี้
ไม่มีไข่เลยนะครับ เออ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  หังว่ามีไข่ใหญ่ว่าคือว่ามีสัน นี่ครับ ไก่น้อย ไม่ซูมกับมีนะครับ อีกตัวหนึ่งกำลังอบไข่ไว้อยู่ เดี๋ยวไปดู แย่ไข่มดแดงกันต่อ ตรงนี้นะครับที่ผมนั่งกินมาม่า มดเต็มเลยนะครับ มดกัดเป็นเวลา ก็บอกแล้วย้ายแงกไก่โพด เอาเอาเอาหมาน้อยผมโดน มดกัดนะครับ ด็อกกี้ ไหนลูก มดกัดตรงไหน เห็นละ โอ้ย ออกเร็วมดเยอะ ด็อกกี้ ลุก ไม่ลุกไปละ น่ารักไหมครับ มดกัดโคตรปวดอ่ะ
เออมันเป็นเป่งมันเป็นเป่งแล้ว
โอ้ มันคือกัดปวดแท้
เออ
ตะกี้มันคือบดปวด
ครับดีจ้ะ
แต่หางมันอยู่ใส่
งูหางบักใหญ่เลยเนี่ย
แต่มันจะมีไข่ไหมเอ้าด็อกกี้มาดิ โอ้ มดกัดเต็มตัวเลย แป๊บหนึ่งนะครับ เอามดแดงออกให้หมาก่อน สงสาร ไปละ
โอ้
อู้แดดร้อนมาก คลิปเออเออ
ที่ทอกับตาล
ดูครับ มันอยู่ข้างล่าง โอ้ไข่เฮียถิ่มเบิดเสียดาย มันไข่หรือแม่มันเนี่ย
ไม่เป็น
คลิปนี้ผมจะเอาแค่ห้านาทีเองนะครับ เบิดยังนะยาย
ไม่รู้
ไหนเอามาดูสิ โอ้ไม่มีไข่เอ้ย
โอ้ยคุณน่ะ ไข่มันเต็มเลย
ไข่เยอะเลยครับ มดแดงเต็มเลยอ่ะ
เก็บออกเลยเนี่ย เก็บใบออกเลยเนี่ย
เกะ
เก็บใบออกเลย นั่นเห็นไข่มัน
ไม่ ปะ
เอาเอาออก เอาแต่เอาแต่ใบมันเอาออก
โอ้
เฮ้ย กัดเจ็บจังเลย
นี่ครับ โอเคครับดังนั้นผมขอปิด คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย